ຄອບຄົວອັກຄະไชสบายดีท่านผู้ชมพบพ้อกับข้าพเจ้าขมูลอักคะไชคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมไปหาเจหยาดก่อน เจผักตุ่มแตงก่อน เบิ่งหญ้าบ่มีจักหน่อยท่านผู้ชม ยังว่าบ่มีหญ้าก็ดอกกระเดียเล่าอันหากะอัน เอาหญ้าออกท่านผู้ชม เบิ่งเจเพิ่นตัดตุ่มแตงก่อน ตัวนี้ก็เป็นตัดอีกแล้วเด้นี่
อ้าวเปิดน้ำเป็น เอามาใส่นานผักเนาะ เปิดน้ำที่หลายห้องเนาะ นะ แม่ห้องเอาน้ำใส่ดา
ผักบงเอาออกแล้ว ตาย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  เฮ้ย ซุมนี้ก็เอาออกเลยท่านผู้ชม หอมบัวนะ โอ้ออกลายแล้วงวดนี้ จะได้เจตุ่มแตง เจตุ่มแตงเงินล้าน
สวัสดี
โอ้โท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  ยังคือเก่าวะเฮ้ย
เออ
โอ้ข่าวดีคือเก่าเนาะ คือเก่าก็คือหมื่นหนึ่งสี่แสนแหละท่านผู้ชม มื้อนี้ออกจากหมื่นเยอะอันนั้นหยาด
สามหมื่น
สามหมื่น
เออ
เออเพิ่นตัดได้ลายเลยได้หันเนาะ
เออ
เออ ตุ้ยบ่
เออ
ตัวนี้แม่นงวดแรกได้นี่แม่นบ่
บ่สอง
ซองแล้ววะนี่
อืม
ป้าท่านผู้ชมขันซองเบิ่งแม่ ลำบักง่ายบักใหญ่นี่นะคุณนะ
ไม่เสี่ยวกับที่มาเอาหั่นดิ
ฮะ
ไม่เสี่ยวก็เอาหมื่นครึ่ง
วะ
ไปมาหั่นน่ะดิ
อืม อ๋อขันงวดซองเนาะหยาด
อืม
ใหญ่แท้ใหญ่ว่า เอาออกแต่ละมื้อแม่นบ่
อืม
เออ ช่วงนั้นยังบ่ทันได้ตัดมื้อนี้คือสิตัดแล้วพุ่นเนาะคือสิฮอดพุ่นแล้วมื้อนี้เนาะ
รอบสองเบิดแล้วนะแถวนี้
แม่นบ่
เออ
เออ
มื้อเช้าก็ฮัก
อืม
มื้อละสองสามหมื่นยามมื้อเช้าก็
การบรบัดนี่เห็นอะไรหยาด
ป้าไว้นี่แหละ
บ่แล้วเรื่องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหั้นนะ
เออว่าแล้วละดิฮักออกสิละกะบ้านปุ๋ยแล้วละดิ
เออทำทำอิฐหั่นเฮาบงบงจักมื้อแล้วเฮาเปิดด่างนะ
สามสี่มื้อคือกระสอบนี่แหละ
เออ หลังจากเปิดด่างแล้วก็ ใส่ฝุ่นบ่
มาเอาเลย ยัดเอาไปเลย เออวันนี้มายัดเอาตัวนี้ดูเอาถุงมาดู
อืม ไม่ค่ามาเอาเทิงถี่ท่านผู้ชม ผักตุ่มแตงเงินล้าน หลังจากเอาเด็ดเด็ดแล้วนี่แล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะ
อืม ใส่ปุ๋ยมันสามสี่มือมาขึ้นมาเต็มอีกแล้วนี่นะ
เนี่ย ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยเล่งบ่
ปุ๋ยเร่งนี่นะบ่
เออ ท่านผู้ชม ลูกชายเพิ่นหดผักท่านผู้ชมแม่เพิ่นนั้น ตัด ของเต ลูกหดตะหมอก ผักของเตบ่หมอก ของเตวะ โอ้ยบ่ฮู้ของเตของกาดซ้อมหยังเนาะ นี่ท่านผู้ชมสั่งไปสิ ถึงแตงนะ อืม อันนี้ใส่อัน ปุ๋ยเลยได้นี่ท่านผู้ชม
หลายเพิ่นจะเอาไปค่ะ มันเลยกระเจ็ดถุง
เอาก็เอามาเส้นอย่างเดียว ยังพอสามหมื่นช่องนั่นแหละคุณมันยัง
ตัวนี้หอมบัวเลยท่านผู้ชม
ของที่นั่นเราวันขายของเมาเลย
เมาแล้ววะ ว่าเจ้าของ
ฟังเสียงเด้อท่านผู้ชม โอ้ <laughs> คันผักกาดชอบแฮงเสียงขากเนาะหยาด
เออ
ดังตับตับ
ต้นบักใหญ่หอมตัดอยู่หั่น
เออ
ฮอดบ่จากโลแล้ว
ถ้าลงไปนั่นนะ
สองมัดก็พอแล้วเนาะ
อืม
ของโลประมาณสามสี่มือเป็นหักแล้ว
อืม
อืม
ได้เอาของตัวเองไปขายบ่บงลายวะ
มีให้งาม
ฮะ
เฮ็ดลายวะ
โอ้ลูกก็เฮ็ดคือ
มีให้งามท่านผู้ชมเบิ่งลำบักใหญ่
ประมาณของแม่ตัวนี้แหละ ลูกบ่มีเวลามานะแม่
<laughs>
ยังบ่ได้ไปพักนอกจากมือ
ผักบงหันได้เท่าไหร่หยาด
บงเอา
ผักบงหันได้เท่าไหร่
ผักบงแดน
ทำบงวะ
ผักบงได้แปดล้าน
อันนั้น
เอาอย่างมาบน
มักงามๆไหมฮะเนาะผักบงอะเนาะป้าถุยตุ้ยมันให้ตุ้ยติ
ตุ้ยเอา
เออแต่มันสิได้กำไรหลายเนาะ
ว้ายผักบงแบบนี้มันซื้อเฮาเล่น ทักขึ้นหมื่นสามแสน
พูน
อะไรหั่น
อุ้ย
ย่าง
ตอนนั้น
เลยบ่ได้ย่างไปเถียงเลย
ตอนบ่ทันได้ขายหาผัดราคาแนวหนึ่งนั่นบ่
เอ อ
<laughs> มันได้กำไรงามเนาะ
โอ้ยป่านได้ลากอันฟังฮองเต้คือกันฮองเต้ก็ได้ร้อยป่ายหมื่น
พูน
ได้ไหลนะ
อืม
มันงามขนาดหยาดเลย
งามเออ
เอองามแท้งามว่า ห้องห้องเต้นั้น เขาเมาเท่าไหร่
ฮองเต้เหมาเจ็ดล้าน
เจ็ดล้านเออนี่แสดงว่างวดนั้นกับงวดนี้หันเจ็ดล้านใส่กับผักบงเท่าไหร่ก็
แปดล้าน
แปดล้านในท่านผู้ชม ได้ไปดิ
ตัดกระสอบหน่อยเดียวยังได้สี่ห้าล้านไปขายบ่ทีบขายเหมาไปขายถือโคตร
<laughs> กระชอบตัวตัดเองติ
เอ
สั่งเป็นโลเป็นหมื่นเป็นบ่
อย่างเงินนี่เลยบ่ได้ย่างเขาเด้ ได้ได้อยากได้อย่างได้นี่อย่างบ่มีมัด
ลุงยังบอกมีเงินไปไหมวะ
แล้วไปปลูกเองแย่ไปขายเองแย่มันก็เมื่อยตัว
อืม
เออที่ไปขาย ใช่ลูกชายลามาหดสวนให้
ถามว่าโฮดผักยังหมอกจักว่าซั่น
เขาผู้พันนอกนะบ่ทัน
อืมบ่ได้ไปตลาดบ่บังเอิญ
ไป
มาเอาหอมคือเก่าเด้อ
อืมไปทุกมือแหละ
มาเอาหอมเอาแตงคือเก่า
คำว่าจันเขาบง
เออจ้างเขามีคนจ้างมาอยู่บ้านเจ้ากะ
มี จันของบงพันนอกบ่มีเวลามาบง
<laughs>
ได้อาทิตย์นึงนี่ บงบ่ได้แล้ว
เออ
มื้ออื่นเนาะจึงบอกเขา บงละ อื่นน่ะ
หอมบัวตัวขายโลเท่าไรหยาด
สาวพัน
ชาพันหนึ่งว่าโอ้ลงเทลงว่าเนาะ
เออลง
อืม ลงเทลงว่าหอมบัว
ผู้พันนอกได้หลายคนเลยไม่เชื่อว่า
เอาแนวมาให้ในแม่สิปลูกขายให้นี่นะ
บ่ บ่มีเหนียว
อีหยัง
นอก
เออผักหนอก
เหนียวมีที่ว่าบ่มีเวลาไปเก็บนะ
เออ
พอบักกี้หันเนาะ
อืม
มันปลูกลาย
เราเอาในมันได้หันเลย
เออมันปลูกลายได้
เราเอาในมันปลูกได้หัน
เออ ผักบัวโลหนึ่งอันเศร้าพันท่านผู้ชมอยู่สวนได้เนี่ยอยู่ตลาดก็สิแพงกว่าหันเนาะหยาด
อืม
อืม
คนปลูกหลายปีนี้มันถือผักบัวนะ
เออ นี่คือข่าวดีสำหรับนางหยาดเด้อท่านผู้ชมงวดนี่ อันน่ะ ตุ่มแตงนี่บ่ฮู้ว่าเพิ่นเอาออกได้จักหมื่นเลยสรุปแล้วบ่
บ่
มาฮอดมื้อนี้
จะขายไปนะแต่ละมื้อ
มีแต่ขายไปเรื่อยๆ
เออหักมื้อละห้าหกหมื่น
<laughs> เออ ทั้งเช้าทั้งแลงมันบ่
ทั้ง เออทั้งเช้าทั้งแลง
เออหาหกหมื่นก็ได้แล้ว หกกับคูณสี่ท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละสำหรับสวนนางหยาดช่วงนี้เนาะท่านผู้ชมอืมก็ดีใจนำนางหยาด พอมีกำลังใจเฮ็ดเนี่ยเนาะหยาดปีนี้ผักขึ้นเนาะ
เออแม่นพักแพง
ปีนี้ผักราคาดีแต่แต่แต่ว่าปีเนาะ
แม่นเราบ่พักแพงบ่
แล้วก็ฮอดเดี๋ยวนี้ยังบ่ลงเนาะเป็นเดือนเดือนปลายเลยเนาะ
เออ ของเต้ยังได้แสนปลายอยู่
คน คือว่าข่าวดีสำหรับชาวสวนได้ท่านผู้ชม ก็สิประมาณนี้เลยเนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบส่วนเป็นกำลังใจแก่ครอบครัวเฒ่ากำนั่งหยาดในการเหตุการณ์เกษตร แล้วก็เป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเหตุคลิปด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าไปในตัว ก็หวังอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมเบิ่ง คลิปนี้ก็สิหนึ่งมากก็สิได้ข้อมูลการบริบาลรักษาสำหรับทักตุ่มแตง และก็ฮู้ข้อมูลสำหรับ การขายของนางหยาดเนาะ พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย